เรื่องของการเรียน MBA ของเราต้องตอบต่อนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
<laughs> การเรียน MBA เฉพาะทางกับการเรียน MBA ทั่วๆไปนะคะ ก็มีความต่างไหมก็มีความต่างนะคะ เพราะว่าการเรียนปริญญาโทเนี่ย ก็จริงๆความตั้งใจคืออยากจะให้เรียนมีความลึกนะคะในเนื้อหาวิชา ในความรู้ที่เรียนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า MBA ทั่วๆไปหรือการจัดการทั่วไปนี่เขาก็จะเรียนเหมือนกับเป็นภาพรวม เนื่องจากคำว่าบริหารธุรกิจหรือ MBA เนี่ยนะคะ มันมีฟังก์ชันของการทำงานบริหารธุรกิจเนี่ยมันมีหลายส่วนนะคะ หลายบทบาทหน้าที่ คือการบริหารธุรกิจมันอาจจะมีตั้งแต่การผลิตใช่ไหมคะ มีการตลาด มีการบริหารจัดการ มีการเงิน มีการบัญชี ถ้าเป็นเรียนการจัดการทั่วไปก็คือเรียนหมด
อืม
เรียนให้รู้กว้างๆนะคะ ตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยเพื่อที่จะทำให้การบริหารจัดการเนี่ย สามารถที่จะดูได้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่บางคนบอกว่าโหอยากเรียนไปเป็นนักการตลาด อยากเรียนไปเก่งทางด้านการเงินเลยนะคะ อยากจะเก่งบัญชีเลยนะคะ ไม่ได้อยากจะดูภาพกว้าง อันนี้ก็ต้องมาเรียน MBA หรือว่าบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตแบบเฉพาะทาง ต้องเลือกเลยว่าอ๋อนี่เราอยากจะเป็นนักการตลาด เป็นผู้ไปบริหารการตลาด เป็นผู้บริหารการเงินอย่างเงี้ยนะคะ เป็น ผู้จัดการทางด้านบัญชีอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องมาเรียนเฉพาะทาง ก็มีความต่างอยู่นะคะค่ะ ก็เลือกได้ค่ะว่าต้องการแบบไหน
ครับ
แล้วก็เป้าหมายในชีวิตเป็นอย่างไรด้วยนะคะ